จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
นี่เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งครับที่ใช้ในการดัดกระดูกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับจะเห็นว่าเครื่องมือตัวนั้นนี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำในเรื่องของการดัดกระดูกข้อเข่ากันเยอะเนื่องจากว่าในเรื่องของสายพันธุ์กรรมพันธุ์เขาเนี่ยตัวคนไข้หรือตัวคนญี่ปุ่นในอายุน้อยๆเนี่ยก็มักจะเข่าโก่งอยู่แล้ว นะครับแล้วเมื่อมีปัญหาพออายุยืนมากขึ้นเนี่ยเข่าก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องปวดเรื่องเจ็บแล้วเข่ายิ่งโก่งมากขึ้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นก็ทำในการดัดกระดูกตรงนี้เยอะมากครับ
ค่ะ ก็พวกเราเนี่ยน่าจะสังวรเอาไว้ว่าถ้าเข่าเราเนี่ยไม่ชิดกันหรือว่ามีการโก่งเนี่ยมันสามารถดัดกลับมาได้
ครับ
แล้วมันจะทำให้เข่าของเราเนี่ยดีขึ้น
ใช่ครับ
ไม่สึกไปข้างใดข้างหนึ่ง
ครับผม
ก่อนถึงวัยอันควร
ก่อนถึงวัยครับแต่ยังไงก็ตามนะครับการตัวผ่าตัดเนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่าเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้น
นี่มีเพื่อนก็ใช้อย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ครับนี่เป็นนี่ที่คือที่ที่เราทำในเมืองไทยครับเพราะว่า
ค่ะ
ตัวโลหะตัวนี้เนี่ยก็มีอาจารย์หลายท่านในเมืองไทยนะได้มีการพยายามพัฒนาให้มันเล็กลงเพื่อสะดวกกับ
ค่ะ
เข่าของคนไทยแล้วก็ไม่เกะกะเวลาคนไข้เดินอย่าง
จริงๆแล้วมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะเพราะเราก็เดินชิดกันเงี้ยมันอาจจะไปชน
ท่าน
<laughs> ข้างนี่มาคิดดูตามความเป็นจริงอะนะคะซึ่งสิ่งทุกอย่างมันมีเรียกว่าต้องอดทน
ครับ ใช่ครับทางการแพทย์ต่างๆประเทศเขาบอกว่าการดัดกระดูกเนี่ยจะมีเรื่องของ inconvenience หรือความไม่สะดวกคือตรงจุดนี้จุดเดียว
ค่ะ
นะครับที่อาจจะต้องอดทนช่วงเดือนครึ่งรอให้กระดูกที่เราดัดในรูปร่างใหม่เชื่อมกันก่อน
น่าประหลาดใจว่าในเดือนครึ่งกระดูกของเราก็
เช่นกันครับใช่ครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวซึ่งเนื่องจากว่าไอการตัดกระดูกตอนที่จะดัดเนี่ยเราตัดในส่วนที่มีเนื้อกระดูกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการเชื่อมกระดูกก็จะเร็วกว่าทั่วๆไป
หายโก่งได้ หรืออาจารย์เล่นตัดซะก่อนแล้วก็ให้มันมาเชื่อมกันนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม
นะฮะ อย่างรายนี้ก็ทำสองข้างนะฮะข้างหนึ่งคือทำไปแล้วเมื่อเอาเหล็กออกก็จะเห็นเป็นแผลเป็นเล็กๆตรงบริเวณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เขาทำทดสอบวิจัยในต่างประเทศว่าเมื่อทำไปข้างหนึ่งแล้วคนไข้ขอกลับมาทำอีกข้างหนึ่งได้กี่เปอร์เซ็นต์มีถึง 85% ก็แสดงว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ได้ผลครับเพียงแต่ว่าในเมืองไทยเราอาจจะรู้น้อยไม่ได้สนใจเราคิดว่าเมื่อเราปวดเข่าตอนอายุ50ก็เปลี่ยนเข่าไปเลยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
ค่ะ ค่ะ อืม เสียดาย
นะครับ
ก็ต้อง65ไปแล้วเป็นคาถาเลยนะคะ
ใช่ครับ <laughs> แต่ไม่แน่นะครับแต่บางคนเนี่ยขอให้ดูฟิล์มก่อนนิดนึงว่าตัวฟิล์มนั้นเราพังไปเยอะไหมถ้ามันพังสองด้านสองฝั่งเนี่ยก็แน่นอนครับดัดไม่ได้ครับเพราะเราจะเอาส่วนดีมาใช้ในเมื่อเข่าเราไม่เหลือส่วนดีเราก็ใช้วิธีดัดไม่ได้แต่ถ้าเข่ายังเหลือส่วนดีอยู่อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนข้อเข่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ทีนี้ทำไงดีนะเราถึงจะเรียกว่าดูแลรักษาเข่าของเราให้ดีที่สุดได้
นอกจากเรื่องของการบริหารร่างกายแล้วการใช้งานสมบุกสมบันเนี่ยเราคนเอเชียก็จะเจอปัญหาเยอะนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ
หญิงไทยเราก็จะทำงานหนักนะครับทำทุกอย่างยิ่งถ้า
ค่ะ
มีลูกแล้วเนี่ยก็จะลุยก็ทำเยอะซึ่งก็ต้องประเมินตัวเองนิดนึงว่าถ้าจะทำงานหนักเนี่ยไม่มีใครห้ามฮะแต่ต้องมีการรักษามีการบริหารกล้ามเนื้อมีการบรรยะบรรยังไว้บ้างเพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อมันพังหรือว่าเข่ามันพังก่อนเวลาอันควรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
การหาอาหารเสริมมาทานเนี่ย ในสมัยก่อนเนี่ยบางครั้งเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วโรงเรียนแพทย์ยังสอนเลยว่ากินแค่ข้าวกินอาหารครบหมู่ก็เพียงพอแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
แต่จริงๆไม่ใช่ครับจริงๆถ้าจะเอาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆเนี่ยต้องศึกษาหลายอย่างเพราะเราพบว่าในงานวิจัยต่างๆเนี่ยสารอาหารบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถหาจากธรรมชาติได้
ค่ะ
ก็จำเป็นต้องเสริมขึ้นมานะอย่างเช่นว่าเรื่องของกลูโคซามีนที่ช่วยทำให้กระดูกอ่อนนั้นมีคุณภาพดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ผลิตน้ำหล่อเลือดได้มากขึ้นเนี่ยก็เครื่องพิสูจน์แล้วว่าช่วยให้ได้ผลทำให้เปอร์เซ็นต์การกินยาแก้อักเสบลดน้อยลงไป
ค่ะ
นะครับ
ก็ถือว่าทางด้านการแพทย์ทั้งยาทั้งเทคโนโลยีนวัตกรรมเหล่านี้ช่วยเราได้ทีเดียวให้เราอยู่มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น
ครับ ช่วยได้ครับ ครับ
อย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับนะฮะ นี่ฮะก็อีกลายหนึ่งนะฮะที่เห็นว่าขาเขาก็ดูแล้วไม่ใช่คนสูงอายุนะฮะแต่ว่าข้างขวานี่โก่งเหลือเกินนะฮะ
ค่ะ ไม่ไปด้วยกันเลยมันไม่สามัคคีกัน
ที นี้ดูตรงเอ็กซเรย์นะตรงนี้คือตรงที่จุดที่เราทำเห็นว่าเวลาเรามีการ
ค่ะ
ดัดกระดูกเนี่ย เราก็ใช้วิธีการใช้เอ็กซเรย์เข้าไปดูว่ามุมองศาเท่าไหร่นะครับเมื่อเราดัดกระดูกขึ้นมานะครับเราจะเห็นว่าตรงมุมบริเวณที่เข่ามันชนกันเนี่ยจะเห็นว่ามีตัวจุดสัมผัสที่เข้าไปนะครับแล้วเมื่อมีการดัดกระดูกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีช่องว่างเกิดขึ้นครับเนื่องจากว่าแรงที่ลงมาเนี่ยมันลงมาตรงกลางเพราะฉะนั้นแรงบีบที่จากเดิมเคยมีเนี่ยมันก็จะหายไป นะครับ
ค่ะ
ในการวิจัยเราพบว่าเมื่อเรามีการดัดกระดูกถ้าทำให้แรงของน้ำหนักของตัวเนี่ยลงมาที่ตรงกลางของหัวเข่าเนี่ยปรากฏว่าไขกระดูกที่เคยถูกทำลายในส่วนด้านใดมีการฟื้นคืนขึ้นมาได้
ฟื้นคืนค่ะ
ครับถ้าอายุยังไม่เยอะมาก
ค่ะ
นะครับก็จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ทำการดัดกระดูกเนี่ยเมื่อติดตามผลงานไปเรื่อยๆเนี่ยพบว่าปีที่10เนี่ย มีสภาพเข่าที่ยังดีอยู่ถึง 88-89% นะครับมีเพียงแค่ 10% เท่านั้นที่ต้องถูกมาทำเปลี่ยนข้อเข่าเทียม
ค่ะ
นะครับนั่นหมายความว่าเมื่อเราเอาส่วนที่ดีมาใช้แล้วแล้วเราประมาทนะครับไม่ได้มีการบริหารกล้ามเนื้อไม่ได้กินยาบำรุงข้อเสริมอย่าลืมว่าเข่าเรายังไม่ได้ถูกตัดไปนะครับเปลี่ยนแต่เปลี่ยนน้ำหนักเปลี่ยนทิศทางของแรงกระเทือนเฉยๆถ้าเราผ่าตัดไปแล้วแล้วกระหยิ่มยิ่งย่อง <laughs> ว่าหายแล้วไม่ปวดแล้วเนี่ยแต่ไม่ยอมบริหารเนี่ยสักพักไอ้ส่วนที่ดีตรงนั้นเนี่ยมันก็จะหมดไป
ค่ะ
สุดท้ายพอหมดแล้วทั้งสองฝั่งก็ต้องถูกเปลี่ยนหัวเข่าครับ
ค่ะอย่างนั้นต้องช่วยตัวเองโดยการที่ออกกำลังกาย
ใช่ครับ
บริหารให้ถูกต้องใช่ไหมคะอาจารย์
ครับถูกต้องครับใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้คือมุมที่เราวัดก่อนที่เราจะดัดกระดูกนะจะเห็นว่ามุมนี้สูงพอสมควรคือประมาณ8องศานะครับแต่เมื่อมีการดัดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณ0องศา
อ๋อค่ะ
นะครับนั้นเข่าแบบนี้เนี่ยพังเร็วครับแต่เข่าแบบนี้เนี่ยจะพังช้าเนื่องจากว่าน้ำหนักได้กระจายไปทุกๆส่วนของหัวเข่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แต่เนี้ยเราช่วยตัวเองได้เลยทีเดียวนะคะ
ครับ
จากการออกกำลังกาย
ใช่ครับ
การบริหารกล้ามเนื้อให้ถูกต้อง
ครับเพราะยังไงก็ตามเนี่ยไม่มีวิธีไหนที่แพทย์จะทำให้ได้นอกจากตัวท่านเองในการดูแลเพราะว่าเรื่องของโรคกระดูกเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้งานไม่ใช่โรคเชื้อโรคไม่ใช่เรื่องของเนื้องอกเพราะฉะนั้นถึงแม้คุณหมอผ่าตัดไปแล้วนะถ้าคุณภาพของตัวกระดูกไม่ดีคุณภาพของกล้ามเนื้อหัวเข่าไม่ดีเนี่ยเราก็อาจจะเคยได้ยินว่าเปลี่ยนหัวเข่าไปแล้วยังเดินไม่ได้
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับมีในบางรายที่เราได้ยินเหตุผลก็เพราะว่าหนึ่งก็คือว่าอาจจะทิ้งไว้จนกระทั่งกล้ามเนื้อหัวเข่าลีบจนกระทั่งตัวเองไม่มีแรงมีโรคประจำตัวสุดท้ายเมื่อกล้ามเนื้อเกิดความเคยชินเนี่ยเมื่อเปลี่ยนข้อเข่าเทียมไปแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อก็ไม่ได้แข็งแรงเพราะเราไม่ได้บริหาร
มีเหมือนกัน ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะประทังให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงตลอดเวลา
ค่ะ
พอเปลี่ยนไปแล้วก็เหมือนกับเปลี่ยนไปเฉยๆนะฮะเราก็นั่งรถเข็นเหมือนเดิมก็แทบไม่มีประโยชน์
บางคน เปลี่ยนสะโพกไปแล้วก็เดินไม่ได้
ครับถูกต้องครับ
แต่บางคนเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นในวันรุ่งขึ้น
ครับ
หัดเดินแล้วก็เร็วมากเลย
ใช่ครับ นะฮะนี่ก็อีกรายหนึ่งครับประมาณสัก4องศาก็ดัดมาประมาณ0 0องศา
ค่ะ
นะครับ
แหมต้องบอกเลยว่าคุณหมอเดี๋ยวนี้เก่ง <laughs> การแพทย์เนี่ยดีเพราะฉะนั้นถ้าเราป่วยเราต้องหาแพทย์
ครับ
หาผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ครับอย่ารอให้เป็นถึงขนาดนี้ครับนี่ฮะอันนี้คือตัวที่บอกว่านี่คือข้อเข่าเสื่อมระยะสุดท้ายเหตุผลก็คือว่าเห็นว่ามีกระดูกงอกเยอะมากนะครับแล้วก็ช่องว่างที่เราเคยเห็นครับไม่เห็นเลยครับตอนนี้ทั้งสองฝั่ง
ปิดเลยอย่างนี้ก็เจ็บตายเลยอาจารย์
ปิดหมดเลยครับ แล้วก็ผิวด้านนี้ที่เราคิดว่ามันยังดีอยู่เนี่ยปรากฏว่าตอนนี้มันขรุขระหมดแล้วครับอย่างนี้
ปวดแย่ เขาว่ายุ่ยเลยใช่ไหมคะอย่างนั้น
ฮะอย่างนี้ก็คือไม่มีทางดัดได้ต้องเปลี่ยนข้อเข่าอย่างเดียวในกรณีที่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะแต่ยังไงก็ดีอ่ะเปลี่ยนแล้วก็ดีอะค่ะแต่อย่ารอไว้จนกระทั่งมันลีบไปหมดแล้ว
ครับ ใช่ครับอย่า
แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ใช่ครับอย่ารอว่าคุณหมอจะช่วยได้นะครับแล้วก็ไม่ยอมช่วยเหลือตัวเองครับเพราะฉะนั้นการบริหารที่ได้สอนไปเนี่ยก็อยากให้ทุกคนไปทำถึงแม้ว่าจะยังไม่ป่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ายังพอที่มีกำลังความสามารถในการทำได้ก็ทำทุกวันวันละครั้งเพื่อจะให้กล้ามเนื้อคงสภาพอยู่ได้ดี
ค่ะ ค่ะคราวนี้เราบริหาร
นะครับ ครับ
ส่วนเข่าแต่มันมีส่วนอื่นนะที่มันเป็นเกิดความเจ็บปวดแล้วก็มันน่าจะบริหารได้เหมือนกันเอาไว้คราวหน้านะคะอาจารย์
ครับผม ครับ อ๋อได้ครับในเรื่องของพวกคอพวกหัวไหล่
ค่ะ คอกระดูกสันหลังเอวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันน่าจะมีเคล็ดลับอีกเยอะ
ครับ ครับ มีเคล็ดลับครับแล้วก็การบริหารพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพราะว่าถ้าเราผ่านไปผ่านมาเราจะพบว่ามีคนหลายๆคนมาบ่นให้เราฟังเรื่องของสะบักจมบ้างนะครับเรื่องของตกหมอนซึ่งไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เรานอนตกหมอนของเราเองนะฮะแล้วปวดคอไม่หาย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ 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 เที่ยวหน้าค่ะเที่ยวหน้าเราจะเอาความลับของการที่จะคลี่คลาย
ครับ
จะได้ไม่ต้องตกหมอนปวดไหล่ปวดสะบักต้องไปพักผ่อนอะไรเงี้ยความจริงแล้วมันแก้ได้
ใช่ได้ครับ
นะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์มาก
ครับ
แล้วก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
ครับ
พบกันใหม่เที่ยวหน้าจะไปกวนอีกค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
กอดฟ้ากอดน้ำกอดภูเขากอดต้นหญ้าแล้วให้ต้นไม้กอด กอดเรือเล็กกอดเรือใหญ่กอดโกงกาง แล้วนอนกลางให้เขากอดกอดหินยักษ์กอดหินเรดาร์กอดถ้วยฟีฟ่า กอดน้อยหน่ามังคุดเงาะกอดทุเรียนระวังหนามลงไปกอดทะเลใส ขึ้นไปกอดทะเลหมอกออกไปกอดเมืองไทย ให้หายเหนื่อย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
มิชลิน ผู้นำนวัตกรรมยานยนต์ระดับโลก นอกจากให้ความสำคัญในการคิดค้นเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาคุณภาพของยางแล้ว ก็ยังมุ่งมั่นให้ความสำคัญกับการตอบแทนสังคมมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดโครงการมิชลินอาสาพัฒนาชุมชน ซึ่งมีพนักงานเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินโครงการ เริ่มตั้งแต่การเสนอโครงการ การลงพื้นที่ทำงานกับชาวบ้าน ซึ่งต้องมุ่งเน้นการพัฒนาบ้านเกิดของพนักงาน ซึ่งแต่ละโครงการต้องมุ่งเน้นการพัฒนาบ้านเกิดของพนักงาน ที่นำเสนอโครงการที่เน้นด้านการพัฒนาการศึกษาและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เช่นโครงการปรับปรุงห้องสมุด การปลูกผักกลางมุ้ง การทำน้ำชีวภาพ โครงการปรับปรุงอาคารเรียนให้กับโรงเรียนวัดเรือแข่งจังหวัดอยุธยา และมิชลินยังได้มอบสนามเด็กเล่นจากยางรถยนต์ที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว ให้เป็นสาธารณประโยชน์ เพื่อให้เยาวชนในชุมชนได้เรียนรู้ และสัมผัสถึงคุณค่าของการนำวัสดุเหลือใช้ มาทำให้เกิดประโยชน์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีในการลดใช้ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่าอย่างยั่งยืน มิชลินจะสานต่อโครงการนี้อย่างแน่นอน โดยยังคงเน้นงานด้านการศึกษาและสิ่งแวดล้อม เพราะนี่คือแนวทางการปฏิบัติงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ที่มิชลินมีมาโดยตลอดค่ะ
โอลีน อยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีร่างกายที่แข็งแรง
กอดฟ้ากอดน้ำกอดภูเขา กอดต้นไม้ แล้วให้ทุ่งหญ้ากอด กอดสะพาน กอดป่า กอดปลาแล้วให้ปลากอด กอดกองฟางกอดหุ่นไล่กากอดดอกไม้ กอดผีเสื้อ สมุทร ลงไปกอดทะเลใส ขึ้นไปกอดทะเลหมอก ออกไปกอดเมืองไทยให้หายเหนื่อย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย